ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะคุณพ่อชวนลูกสาวแล้วก็หลานๆอีก3คนเนี่ยไปขนทรายที่ริมแม่น้ำมูลจะเอามาปรับปรุงซ่อมแซมบ้านค่ะปรากฏว่าขาดการติดต่อไปครอบครัวเนี่ยก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะกลายเป็นว่าสุดท้ายพบทั้งหมดเนี่ยค่ะถูกทรายดูดเสียชีวิตทั้ง5รายค่ะ สูญเสียคนในครอบครัวไปพร้อมกัน5ชีวิตนะคะนี่เป็นบรรยากาศหลังจากตำรวจสภ.สตึกร่วมกับกู้ภัยวังกรูดและนักประดาน้ำในอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ใช้เวลากว่า3ชั่วโมงในการค้นหาผู้สูญหายบริเวณสะพานบ้านท่าเรือตำบลท่าม่วงกระทั่งพบร่างนายวิริยาอายุ 45 ปี ลูกสาววัย 23 ปี หลานสาววัย 14 ปี 11 ปี และหลานชายวัย 8 ปี รวมทั้งหมด 5 ราย เสียชีวิตอยู่ในบ่อทรายทั้งหมดค่ะสร้างความหดหู่ใจให้กับครอบครัวและญาติๆที่รอดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ ก่อนหน้านี้นางสาวบังออนอายุ 44 ปีภรรยาของนายวิริยาซึ่งร้องไห้เมื่อสักครู่นี้นะคะได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางภรรยาเนี่ยยังไม่ทราบนะคะว่าสามีเสียชีวิต ทางคุณบังออนเล่าแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเธอไม่อยู่บ้านนะคะก็ทราบว่าสามีจะไปเอาทรายแม่น้ำมูลมาปูกระเบื้องปรับปรุงบ้านคาดว่าคงจะชวนลูกหลานมาด้วยเพราะว่าตรงนั้นมีน้ำให้เล่นนะคะแต่ภายหลังติดต่อไม่ได้ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาช่วยกันตามหาค่ะ
พี่ไหม
อันนี้ไม่ได้อยู่บ้านไปตัดอ้อยเขาบอกกับยาย
เขาจะเอาทรายไปทำอะไรครับ
เขาจะเอาไปปูกระเบื้องอยู่ที่บ้าน
อ๋อก็เลยชวนกันมาชวน
ชวนเด็กๆมาเล่นน้ำ
ครับ
มาเจอของนี่แหละกระเป๋ากับรองเท้า แต่ไม่เห็นคนรถมอไซค์ก็เห็นรถตุ๊กๆก็เห็นแต่ไม่เห็นคน
แล้วเอารถอะไรมาบรรทุกทราย
เอารถตุ๊กๆจ้าติดต่อ
อ๋อ
สาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตั้งไว้2ประเด็นนะคะคาดว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งจมน้ำและแต่ละคนก็ลงไปช่วยก็เลยจมน้ำทั้งหมดหรืออีกประเด็นก็คือคนใดคนหนึ่งถูกทรายดูดพอแต่ละคนลงไปช่วยก็เลยถูกทรายดูดจมลงไปทั้งหมดเช่นกันค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะล่าสุดทางครอบครัวมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพทั้ง5ผู้เสียชีวิตที่สำนักสงฆ์บูรพารามอำเภอสตึกค่ะบรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะมีชาวบ้านทยอยมาให้กำลังใจญาติผู้เสียชีวิตอย่างไม่ขาดสายโดยจะมีการฌาปนกิจพร้อมกันในวันที่ 17 ธันวาคมนี้ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมในเรื่องราวของความเชื่อนางสุดสงวนอายุ 65 ปีคนนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ คุณสุดสงวนเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีแม่พาลูกมาเล่นน้ำแล้วก็จมหายไปทั้ง3รายพร้อมกัน ปรากฏผ่านไป 2 ปีมีคนงานก่อสร้างจมน้ำลักษณะเดียวกันเสียชีวิต 4 ราย กระทั่งมาเจอเคสล่าสุดเสียชีวิตทั้ง 5 รายเลยนะคะ คุณสุดสงวนเชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็นกุดน้ำอาถรรพ์เพราะทุกครั้งที่เกิดเหตุจะเป็นกรณีตายหมู่ทั้งหมดและเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ช่วงหน้าแล้งไม่ใช่มีน้ำแต่นี้หรอกน้ำน้อยๆช่วงที่เด็กเด็ก3 คนตรงนี้น่ะ พอผ่านมาประมาณ2 ปีบ้อนนี่พวกสะพานนี่
อีก4 ศพ
จ้า4 ศพพวกทำงานนี่แหละจ้าจมน้ำนี่แหละจมน้ำ
จมน้ำใช่ไหม แล้วก็มานี่อีก
จากแค่นี้แหละนี่แหละ ตั้งแต่สะพานนี่แหละนี่กำลังเริ่มนี่แหละเนาะศพเมื่อวานนี่แหละกำลังเริ่มเมื่อวาน
คืออีก 5 ศพ
จ้ะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเคยลูกหลานเขาเอาช้างตรงโควิดน่ะเอามาจากสวนพัทยาน่ะ
ช้างใช่ไหม
จากช้างที่นี่มาพักอยู่กับตรงที่นาฉันนี่แหละที่นี่มันเอาช้างไปกินน้ำแต่ว่าไม่ใช่หน้านี้หน้าร้อน หน้าสงกรานต์นี่แหละ มันเอาช้างไปกินน้ำมันเกือบจะเอาช้างขึ้นไม่ได้มันว่า
ในมุมทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีคำอธิบายเหมือนกันนะคะรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อธิบายค่ะว่าปรากฏการณ์ทรายดูดหรือควิกแซนเกิดจากน้ำที่ผสมกับทรายตัวเม็ดทรายเนี่ยจะหนาแน่นมากกว่าน้ำ หากมีปริมาณน้ำมากขึ้นก็จะเกิดแรงพยุงตัวและเคลื่อนที่ซึ่งไม่ได้เกิดทั่วผืนทรายนะคะแต่จะเกิดบางจุดที่ทรายเกาะกันไม่แน่นค่ะ
การที่ทรายนะครับมีน้ำในปริมาณที่มากมากขึ้นนะแล้วเกิดการพยุงตัวและเกิดการเคลื่อนที่จะเกิดการเลื่อนไหล เกิดการเคลื่อนที่นะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า quicksand นะครับซึ่งลักษณะเนี้ยถ้าเกิดการเลื่อนไหลลงด้านล่างก็เป็นลักษณะของทรายดูดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูเหมือนน้ำตื้น นะฮะก็เป็น จุดที่ไม่ได้เกิดทั่วผืนทรายนะครับจะเกิดแค่บางจุดนะครับที่ทรายมันเกาะกันไม่แน่นแล้วเกิดการเคลื่อนไหวนะตรงนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ไปอยู่ในจุด ตรงนั้นพอดีนะครับก็เลยเกิดปรากฏการณ์ทราย
อาจารย์ออสยังบอกด้วยนะคะว่าปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับปริมาณการเคลื่อนที่ของทรายค่ะฉะนั้นในช่วงที่ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยก็จะทำให้เกิดการจมน้ำและเสียชีวิตได้ค่ะ